ฮ่า안녕하세요 ฉัน amploysai มิดาขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง amploysai Channel ทุกคนวันนี้พลอยใสมีเรื่องเราจะบอก คือทุกคนรู้ไหมคะว่ามีแอปแอปหนึ่งที่สามารถอ่านข่าวทำภารกิจแล้วก็แบบได้เงินฟรี จริงๆนะทุกคนพลอยใสไม่ได้โกหกอะไรนั้นนะพลอยใสลองเล่นแล้วแบบเราได้เงินจริงๆค่ะ อยากรู้แล้วใช่ปะว่าแอปนี้มันคือแอปอะไรแล้วได้เงินจริงหรือไม่ถ้าอยากรู้แล้วต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของพลอยใสด้วยนะคะ ถ้างั้นเราไปดูกันดีกว่าแอปนี้คือแอปอะไรวู้ คนที่ยังไม่เคยสมัครนะคะ สามารถล็อกอินผ่านเบอร์มือถือกับ Facebook ด้วยนะคะ อันนี้คือหน้าแรกนะคะ นี่ มันก็คล้ายๆแบบ Facebook เลยนะคะทุกคนแนะนำประเด็นร้อน อัปเดตโควิด นี่เราก็เลือกตามแท็กว่าเราสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษนะคะ นี่ ตรงนี้ก็ได้ช่องของฉัน ตรงเหรียญตรงนี้ก็คือนี่ สามารถเล่นได้นะคะ แต่ว่าพลอยใสไม่เล่นนะ เพื่อจะได้สิทธิ์โอกาสได้รับของพวกนี้นะ มันมีหลายเกมให้เราได้ลองเล่นดู บัญชี เล่นเกมตามนี้นะคะ ถ้าเกิดเล่นเกมพวกนี้เราจะได้แบบมีโอกาสได้เหรียญเยอะขึ้น จับรางวัล คืออะไร แบบนี้ เป็นวงล้อนำโชคนะคะ ดูวิดีโอเพื่อรับฟรี ตอนเช้าพลอยใสดูแล้วอะพลอยใสกดไปได้ 18 เหรียญ มาดูครั้งนี้ดีมันจะแบบได้ 18 เหรียญหรือเปล่า ส่วนมากพลอยใสได้แต่ 18 เหรียญ 18 เหรียญนะ เหมือนแบบเป็นล็อก มันโดนล็อกหรือเปล่าไงก็ไม่รู้อะชวนเพื่อนเพื่อมารับรางวัลฟรีนะคะ นี่ถ้าเกิด 3 ครั้งก็จะได้ หีบสมบัติ ก็คือจะได้เหรียญประมาณได้ตั้งแต่ 28 เหรียญขึ้นไปอะจนถึง 300 800 เหรียญนะคะ ของขวัญนี่ก็คือให้เราเล่นเกมนี้แหละค่ะ เกมก็ชื่อเกมมันก็บอกแล้วนะ พลอยใสไม่ลองเล่นหรอกนะ เพราะว่าไม่กล้าเล่นแบบ อย่าเลยดีกว่า ฟันเฟือง ฟันเฟืองคืออะไร ผูกเบอร์โทรศัพท์บัญชีไลน์สลับโหมดภาพ ภาพเล็กภาพใหญ่อะไรเงี้ยเราสามารถ เลือกได้ ขนาดตัวอักษรก็คือเล็กกลางใหญ่พิเศษตามนี้เลย แก้ไขข้อมูลก็คือเปลี่ยน ชื่อเล่นเพศแล้วก็แบบรูปโปรไฟล์อะไรอย่างนี้นะคะ พี่เราแค่ทำตามภารกิจต่างๆนะคะ อันนี้พลอยใส่ทำไปแล้ว2อย่างก็คือล็อกอิน Facebook ก็คือแชร์แอปนี้ไปใน Story แล้วก็โพสต์นะคะ ก็จะรับเหรียญ แล้วก็รางวัลจากการอ่านข่าว แจ้งเตือน1ครั้ง ได้รับเหรียญ3ครั้งได้รับเหรียญนะคะ แล้วก็นี่ด้านล่างนะคะ ถ้าอยากได้เหรียญเพิ่มต้องทำตามภารกิจต่างๆตามนี้เลย สามารถเชิญให้เพื่อนนะคะมาเล่นกับเราได้ด้วยการคัดลอกรหัสเชิญแล้วก็เชิญชวนทาง Facebook Message Line นะเพราะใส่เชิญไป1คนเชิญได้1คน นี่ยิ่งเชิญมากยิ่งได้เงินมาก ตามนี้เลยนะคะก็ลองไปเชิญเพื่อนๆมาอ่านข่าวกันได้ ดูกดวิธีการแลกเงินดูซิพลอยใส่ผูกกับพร้อมเพย์นะคะทุกคนเมื่อวานก่อนมันมีให้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรเครดิตพวกนี้อยู่นะแต่ว่าวันนี้มีได้แค่บัตรพร้อมเพย์มันมีตั้งแต่10 200 500แล้วจนถึง 1,000 ซึ่งแต่ละการแลกนะคะก็จะมีขั้นต่ำตามนี้เลย10 บาทคือ10,000 เหรียญ200 บาทก็ใช้ 200,000 นี่ตามนี้เลยนะคะทุกคนเมื่อวานก่อนนะพลอยใส่ก็เพิ่งถอนไป100 บาทเองในพร้อมเพย์นะคะก็สามารถสมัครทำได้ทางแอปพลิเคชันหรือทางตู้ ATM เลยนะคะ สมัครง่ายมากแค่ผูกเบอร์มือถือหรือว่ารหัสประจำตัวประชาชนนะจ๊ะเดี๋ยวพลอยใส่จะให้ดูนะให้ดูประวัติการแลกเงินของพลอยใส่แลกมากี่ครั้งแล้วนี่ตามนี้เลยพลอยใส่แลกมาแล้ว3ครั้งซึ่งแต่ละครั้งมันก็เว้นระยะห่างซึ่งมันก็นานอยู่ก็หลายเดือนครั้งที่1ก็10 บาทใช่ปะเดือน4ครั้งที่2 50 บาทก็เดือน5แค่ใช้เวลาประมาณ25 กว่าวันประมาณนี้ไม่ถึงเดือนซ้ำแต่ว่าครั้งที่100อ่ะดูดิใช้เวลาตั้ง3เดือนซึ่ง100 บาทนี้ใช้ตั้งแสนเหรียญนะทุกคนซึ่งตอนนั้นพลอยใสก็แบบว่าดูบ้างไม่ดูบ้างอ่ะทุกคนต้องหาเวลามาดูนะคะเพื่อทำเหรียญจริงๆอ่ะทีนี้เนี่ยพลอยใสจะให้ดูว่าพลอยใสอ่ะได้เงินจริงๆเงินเข้าจริงๆนะคะทุกคนไปดูกันดีกว่าไทยเดลี่สามารถโหลดทางได้ Android แล้วก็ iOS นะคะนี่สามารถกดรับเหรียญตรงนี้ได้นะคะทุกคนดูวิดีโอเพื่อรับเหรียญเพิ่มเติมแล้วก็ทำตามที่เขาบอกไปเลยนะคะ
เกมเงินสดปลอม
เกมเงินสดปลอมดูไปนะคะแล้วก็จะได้เหรียญบวก19 เหรียญนี่เงินขึ้นนี่กดด้านล่างนะคะตรงวิดีโอเลื่อนดูวิดีโอเรื่องอะไรคลิปเด่นภารกิจ จะบอกว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะ amploysai แค่จะมาแนะนำว่า ช่วงยุคโควิดเนาะใครก็ตกงานขาดรายได้ใช่ปะก็ลองอ่านข่าวได้เงินก็ลองไปทำดูนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็เม้นสอบถาม amploysai ได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ amploysai ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อันยอง